ครับสวัสดีครับอยู่ช่องดีโดรถไถซิ่งครับ
ต่อเอง
จมสองครับงานนี้ สี่ห้ามาช่วยครับ
หกพันมาให้แกเข้าเสร็จแล้ว
โจ้บอกเลย
สลักกันมาหน้าคันคันไหนนี่
โจ
สลักกันหน้า
นู่นอยู่ตรงมอไซค์
อันนี้ของมึงอ่ะ
มันกูเลยนะคนถือมา
เออขนาดตอนนี้ชอบอยู่เยอะเหมือนยีใส่เองยี คุยไปเสียบมึงเลย
ว่าเอาสลักมาเสียบ
เสียบรักแกนะ
อย่างนี้วะ
บนดิ
ใจใจอันเรานะกระดกกระดกนี่
เนาะ ไหนแหละ
ใจกระดก ใจกระดกพัน
เดี๋ยววันเนาะ
ลอดลอดลอดใต้พานมันนะ
แต่เลยก็ลงสลักเลย
เกาะนึงแน่แหละใส่สลักแล้วเนาะ
มันจะได้มีแรงดึง กระชากมันด้วยนะคือเขาเรียกอะไร
พอ
ไอ้ถ่ายยูทูบเหรอ
ฮะถ่ายรูปที่กูคุยยาก
เกาะยัง
ให้กูพูดไหมนี่เด้อให้กูพูดไหมนี่ อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปมาเลย แล้ว แล้ว มันไม่ลงลงแยงลงยาก บอสมาบอสใส่สโลสีก็ได้แค่นั้นน่ะ ยิงแข็งวะ
เกี่ยวไม่ล้อมันใหญ่มันลงยาก
ล้อใหญ่มันลงยาก มันลงไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดก่อนถอดก่อน มีออกแล้วออกไปเลยล้อใหญ่มันลงยาก
ล้อใหญ่มันลงยากแกดู
บอลเลยจะได้เลย อ๋อนี่ดึงกันอยู่นี่เลย
เดี๋ยวมาต่อสิ่งเลยเว้ย
เอ็ก ออก
ค้างไงโอ้ ค้างค้าง
ขึ้นแล้ว
ไอ้ต่อแล้ว
นี่คันนี้อันนี้
เว้ยเว้ยบอยอันนั้นที่อ่ะเว้ยบอยนะ
เอาถอดสลิงก่อนถอดสลิงก่อน ถอยออกมาทีละนี้ อะไรออกมาเลย
ไปต่อสิ่งเลย
นี้
ยาวมันสั้นนี่
เราต้องใส่คานดังล็อกของ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเหี้ยมันเละหมดแล้ว
เอาสลัก
นี่ก็ว่าต่อระยะยาวดีกว่า ต่อที่ดีกว่า มันจะได้พ่วงระยะเวลามันยาวเลย
จะลงรอยเดิมไหมน่ะ เราจะลงรอยเดิมไหม
เอ๊ะ ไปเลยกี่กินกับเชี่ยนี่
โอ้แรงแรงแรง
มันโดนรอยเกิน
แล้วกูเอารถไถเดินตามมาให้พวกมึงทำให้เด้อ
ตามยอมมานั่นก็อยู่แล้ว
รอยคันนี้จะลงตัวต้น
ครับเหลืออีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้ ไอ้ดูมึงถ่าย ยูทูบ มาดู ถ่าย ยูทูบ บ่ ให้กูพูดไหมนี่
พูดขนาดนั้นแล้วให้พูดไหนวะ เรียกถ่ายคลิปพูดขนาดนั้นแล้วให้พูดไม่ได้ไป
ขอโทษขอโทษ วันนี้ครับกันเรือคุณปู่ กันเรือคันของเสีย อันนี้รถใครนี่อันนี้รถเสียเทนบ่ อันนี้รถของเสียเทนรถไถซิ่งนะครับนาการสองคันนะครับของคุณปู่ เสียเทนรถไถซิ่งอันนี้ก็ของเสียโดนะครับเพิ่งขึ้น นี่ก็ลุยนาครับเราลุยนา เพื่อทำ แรงจริงครับคุณปู่ครับ พลังโมครับผมพลังโม แรงเกิน เห็นมองเป็นบิ๊กเลยบ่ มองเป็นบิ๊กเลยบ่ สิบนาที เดี๋ยวให้ถ่ายกี่นาทีนี้